ไปเพื่อน
Let's go let's go
อันนี้เป็นตาสุดท้ายแล้วเพื่อน
หึ
ตาสุดท้ายแล้ว
ทำไม
กูครบร้อยแล้ว
อ๋อ ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้เท่าไหร่เลย
กูเล่นครบร้อยแล้วเนี่ยถ้าแบบตานี้จบก็คือกูเล่นครบร้อยเลย เออ
ของกูเปิดทิ้ง
มึงเท่าไหร่มันเท่าไหร่อันนี้มึงเท่าไหร่แล้ว
ยังเปิดดูสักยังเปิดดูไม่ได้เลย มันแปลกประหลาดไอ้เหี้ย กด quest ที่เสร็จแล้วแม่งกูกดได้ไปแต่พอกดที่
เดี๋ยว
quest ยังไม่เสร็จนี่แม่งมันไม่ขึ้นให้กู
ไอ้เหี้ยมึงเอาดาวออกยังมึงคือมึงเอาดาวไอ้ตรงขวาไอ้ตรง quest ออกยังอ่ะ เพราะว่าของกูก็เคยเป็นเหมือนกัน
ออกแล้ว
คือมันมี quest สีทองขึ้นไหม
อ๋อเนี่ย
คือมันมีดาวแบบแปะอยู่ใช่ไหม
อ่าใช่
คือมันมีดาวแปะอยู่ใช่ไหม
อืม
มึงกดดาวออก มึงกดที่ดาวซ้ำออก แล้วมึงก็สามารถที่จะกดดูได้
โอเค ได้ ได้ละ
โอเค เท่าไหร่
แม่ เยอะเสียจริง
เท่าไหร่เพื่อน
26
เอ้ย กูบอกเลยโคตรทรมานเพื่อนเอ้ย ไอ้เหี้ยกว่าจะได้10กว่าจะเพิ่มทีละ10รอบเนี่ยโคตรทรมาน
เออ
เมื่อ
พรุ่งนี้กูได้แน่พรุ่งนี้
ไอ้เหี้ยเมื่อวานนี่กูเล่นกับมึงได้แค่50ใช่ไหมไอ้เหี้ย แล้วก็เมื่อ
กูไม่ได้ กูได้18
แล้วก็เมื่อคืนนั้น เมื่อคืนต่อนอกรอบด้วยไง ได้ประมาณ65มั้ง66โอ้โหมึงตากูนี่จะบอดเลย <laughs> ตากูจะบอดแล้วไอ้เหี้ย
วันนี้กูขอสัก50ได้ไหมล่ะ
โอ้ย50เลยวะ
15ไว้เวลา ไว้เวลา
ไหวดิไหวดิไหวดิ
ปฏิว่าด่านหนึ่ง5 นาทีเอา10ด่านก็50 นาทีเมื่อวาน3 ชั่วโมงอยู่ได้มาสองสามด่าน เหี้ย แต่เวลานั่งสุ่มเวลไป
ทุกตัวแม่ง Black Hole คู่กับ buff Celestia ไอ้เหี้ยทุกตัว7ตัวไอ้สิ
โอ้ถึงแล้ว
เออ มึงคิดดูว่าเขาลงอิมแบบ easy easy เลยอะไอ้เชี่ยโคตรแบบไอ้เชี่ยแม่งอยากได้บ้างอะ
แต่ว่า damage นี่10กว่าเนี่ย
โอเค
ใช่ไหม
เออเยอะจัดเลย เพื่อนมาเพื่อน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 
ไอ้
ครบแล้วครบแล้ว ครบแล้วเว้ย
ซุ่ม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  เอาตัวอะไรเอาตัวอะไรเอาตัวอะไร แต่แบบถ้ามึงออกลิงนี่คือมึงโคตรโชคดีอะลิงไม่ค่อยออกเลยนะ
กูขอแชงคูดก็อตลี่เท่ๆไป
เฮ้ย เฮ้ยแต่ลิงไม่ค่อยออกนะมึงเอาลิงดีกว่า
มาเพื่อนนะ เชี่ย
มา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  ไอ้เหี้ยลิงนะ มึงอยากได้ใครเอา
ตามจริงกูอยากได้แชง
เดี๋ยวมึงส่งไปมึง
ตามจริงอ่ะคือ
แต่อย่าเพิ่ง
เออ
เดี๋ยวกูเสริมดวงให้ เดี๋ยวกูจะใส่ ทุกตัวที่กูมีที่มันเป็นนั้นอยู่
อะไรอ่ะ
เออนี่ ใส่ทุกตัวไง ทุกตัวคือตัวที่มี เป็นคอสมิกอยู่
เฮ้ย
ลิงเพื่อนลิง
เฮ้ย เฮ้ยลิงพ่อลิงพ่อมึงไอ้เหี้ยลิงพ่อมึงไง
อี
สุ่มไปแล้ว
ดูลิงก็ดี
ไอ้เหี้ยไม่กดลี่กดลี่มันพ่อมึงอ่ะไม่กดลี่เว้ยไอ้เหี้ย
ลิงเลย
ไม่ใช่กดลี่เว้ย
ได้เลย
ไม่รู้แต่มึงอย่าเพิ่งบอกในแชทนะ แต่ว่ามันไม่ใช่กอดลี่แล้ว
เอาแล้วตัวอะไรอ่ะ
โอ้ยเหี้ยก่อน ได้ก่อน
เอาให้ก่อนอ่ะว่าดี
ก็ดีแหละ เออ
เพื่อน